สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิว magearna กันนะครับก็เดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมคลิปของเกมนี้ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับอีกช่องนึงคือการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดให้ช่องได้เช่นกันนะครับผมโอเคผมเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยก็สำหรับตัวที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ครับก็คือนี่ครับ magearna จิตวิญญาณนะมันเป็นร่างจิตวิญญาณนะครับไม่ใช่ร่างปกติ ซึ่งมันอยู่ในกิจกรรมตรงนี้พอดีนะครับผมนี่มันจะมาวนๆกันตลอดแหละถ้าเกิดว่าเราพลาดรอบนี้รอบถัดไปก็จะมีอีก นี่ครับมันมีเนี่ยเป็น magearna จิตวิญญาณตรงนี้เนาะ นี่นะครับใช้ 5,000 เศษชิปในการแลกนะมันจะมาพร้อมกันกับไอ้พวกดาร์มิ 2X ชาโดลูเกียแหละมันจะมาพร้อมๆกันนะครับตัวนี้มันจะมีความสามารถพิเศษที่มากกว่าตัว magearna ปกติที่สุ่มในกาชาการันตีเทพ ฟอร์มเขาจะเป็นร่างแดงๆนะครับ magearna จิตวิญญาณเนาะผมเรียก magearna จิตวิญญาณแล้วกันเป็นโปเกมอนธาตุ fairy เหล็กนะครับผม ตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งนะครับผม stat เบื้องต้นพื้นฐานอยู่ที่ 815 นะครับผมพลังของเขาเนี่ยนะครับผมจะบอกก่อนว่า magearna จิตวิญญาณเป็นโปเกมอนโจมตีที่แรงมากๆนะครับ stat โจมตีกายภาพนะครับสูงถึง 215 นะครับดูกราฟดูเห็นกราฟปะ ตีแรงมากนะครับผมตัวนี้ครับคือเลือกยากมากๆเลยระหว่างที่มันมาพร้อมๆกันเนี่ยนะฮะไอ้3ตัวเนี้ยคือเลือกยากมากๆแต่ว่าตัวเนี้ยตีแรงที่สุดนะฮะผมโอเคก็พลังโจมตี 215 นะครับถือว่าเยอะมากๆเลยจาก 255 นะ แล้วก็ความเร็ว 153 พลังป้องกันเนี่ยก็จะมาหลักร้อยหมดนะประมาณนี้ก็รีสายฟ้านะครับ อันเนี้ยนะครับให้รีสายฟ้าให้ติดให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ค่อยๆไล่ยัดใบแม็กไปยังไม่ต้องล็อกนะตอนเรารีนะยังไม่ต้องไปล็อกมันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็มีหน้าที่แค่รีให้ติดสายฟ้าแล้วก็ยัดไปแม็กตามที่ตัวเองต้องการเลยนะครับถ้าได้ speed มาอย่างจะดีมากนะครับผมในส่วนของนิสัยเนาะนิสัยเนี่ยไปปรับเปลี่ยนหน่อยแล้วกันสำหรับโปเกมอนโจมตีสายกายภาพนะครับนิสัยที่ดีที่สุดก็คือนิสัยยึดติดนะครับผมแล้วก็นิสัยรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นนิสัยร่าเริงนะสองนิสัยนี้พอนะครับที่เหลือไม่แนะนำนะครับผม โอเคตัดไปนะครับก็ ในส่วนของคุณสมบัติเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างนอกนะครับคุณสมบัติเนี่ยนะฮะสำหรับ magearna จิตวิญญาณนะครับไปที่ fairy เหล็กนะครับผม แน่นอน magearna จิตวิญญาณนะครับคุณสมบัติที่1นะฮะแนะนำนะครับมีอยู่2อันนะครับก็จะมี Hit นะฮะกับ Speed Up นะครับผมคุณสมบัติที่2เนี่ยนะครับ จะมีแนะนำอยู่ด้วยกัน2อันก็คือนี่ครับ Adaptability นะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีที่เกี่ยวกับธาตุตัวเอง 20% แล้วก็ Competitive นะครับเมื่อตนเองอยู่ในสภาวะถดถอยจะเพิ่มพลังโจมตี 15% 3 รอบนะประมาณนี้นะครับ จัดไปครับถัดมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของอาวุธนะฮะอาวุธของมาเกน่าจิตวิญญาณนะครับให้ใส่ในส่วนของ magnet ไปนะครับ magnet มันจะเพิ่มพลังโจมตีธาตุ fairy นะ หรือใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ Metal Coating ด้านในนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมได้เนาะก็คือให้เราทำการใส่กล่อง Blessing ตรงนี้นะครับผมสำหรับมาเกน่าจิตวิญญาณครับโจมตีแรงแน่นอนครับใส่ critical ไปเลยนะครับผมก็จะทำให้เพิ่มโอกาสการติด critical ได้นะครับสมมติเราใส่ magnet บวก7แล้วก็ใส่กล่องแดงที่เป็น critical บวก7ด้วยนะครับเนี่ยเมื่อเราสวมใส่ผมจะใส่ให้ดูนะนี่ครับมันจะมีช่องสีเขียวนะครับเป็น ability สีเขียวเพิ่มเข้ามาก็คือมันจะเพิ่มเติมให้อาวุธตัวนี้มันเก่งขึ้นนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ข้างล่างนะสนับสนุนเพิ่มอัตราการติด critical ได้นะก็ถือว่าเพิ่มมาค่อนข้างดีนะครับถ้าถอดออกในพลังลดเลยนะครับผมไปทำประมาณนี้นะ แล้วก็เรามาดูความสัมพันธ์กันนะครับโอเคความสัมพันธ์ครับมาเริ่มตัวที่1เลยนะครับจับกับเลพิกาชูนะก็จะได้เป็น ATK นะครับโจมตีกายภาพนะแล้วก็วอลเคเนียนครับได้ speed นะครับถ้าเป็นมากิน่าร่างปกติจะได้เป็น ATK นะครับแล้วก็คิโรมัตสึนะครับก็ได้เป็นเลือดนะ เมื่อเราปลด4ตัวนี้แบบเต็มช่องเรียบร้อยนะแต่เต็มทุกแถวเลยนะก็มาปลดต่อได้ครับกับเซอร์เนอาร์ตนะฮะ แล้วก็ตัวเดนซี่นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ทาบูเนะนะถ้าจำไม่ผิดนะ โดยใช้กระดิ่งชุดเบลที่ซื้อจากร้านสหพันธ์นะครับปลดล็อกได้ stat เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับค่อนข้างดี แถวบนเนี่ยนะครับจะมีเดียก้านะครับมีฮีทรานนะครับผมแล้วก็มีโซกาเลโอก็ได้เช่นกันนะครับผม ในส่วนของอาเบคอนแล้วก็ริบบิ้นเนี่ยผมจะไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่ามันต้องไปหาเล่นนะครับ ริบบิ้นเนี่ยก็พยายามหาริบบิ้นที่มันเป็นเพิ่มแรงโจมตีแล้วกันเป็นสาย damage เนาะ โอเคแล้วก็ค่าความสนิทเนี่ยก็อัพให้เต็มเลยนะประมาณนี้นะ อ่ะเรามาดู skill กันผมจะให้ดู skill ก่อนนะก็มาดู skill ติดตัวแล้วกันนะครับIngenious Girl นะครับผมก็ skill passive นะก็ในการต่อสู้นะครับมาเกน่าจิตวิญญาณนะครับออกรบในตำแหน่งป้องกันนะครับ แล้วก็มาเกน่าจิตวิญญาณเนี่ย ถ้าอยู่ในสภาพ ตำแหน่งโจมตีเนาะ damage จะเพิ่มขึ้น 20% ถ้ามาเกน่าจิตวิญญาณอยู่ในสถานะป้องกันจะลด damage ที่รับ 20% นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผมตรงนี้ ต่อมาครับ skill โจมตีก่อนครับเป็น Synchronize นะครับผมก็จะสร้าง damage เป็นธาตุพลังจิตนะครับผม ถ้ามาเกน่าจิตวิญญาณอยู่ในตำแหน่งโจมตีนะครับการโจมตีนะครับจะเพิกเฉยลบล้างผลผู้พิทักษ์วิญญาณก็คือสังเกตไหมครับผลผู้พิทักษ์วิญญาณเนี่ยก็คือไอ้พวกโล่อมตะที่ฝ่ายตรงข้ามมันมีนะครับเมื่อเราออก skill นี้คือมันง่ายๆเลยก็เหมือนลบ สภาวะอมตะของฝ่ายตรงข้ามก็ตีทะลุไปเลยนะครับผมแต่ถ้ามาเกน่าจิตวิญญาณในตำแหน่งป้องกันโจมตีแล้วจะลด ความโกรธ 20% นะครับเป็น damage กลุ่มนะฮะ 50 นะครับผมต่อมาเป็น Shift Gear นะครับ Shift Gear ก็คือ นี่ครับเปลี่ยนเป็นตำแหน่งโจมตีนะครับจะได้รับ 20% ความโกรธนะครับ แล้วก็ถ้าก่อนที่จะปล่อยนะครับ skill มาเกน่าจิตวิญญาณอยู่ในตำแหน่งโจมตีนะครับ จะเปลี่ยนเป็นตำแหน่งป้องกันได้รับเกราะเพิ่ม 20% จากค่าสูงสุดของตัวเอง ปล่อย Shift Gear แล้วจะโจมตีได้ 1 ครั้งทันทีนะครับผมถือว่าดีมากนะครับ เป็น skill switch อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ โอเค Iron Head นะครับ ก็จะทำการสร้าง damage ประเภทเหล็กนะครับธาตุเหล็กนะ ถ้ามากิน่าจิตวิญญาณนะครับ อยู่ในตำแหน่งโจมตี จะเพิ่มอัตราการติด critical ให้กับ skill นี้ 50% นะครับ ถ้ามากิน่าจิตวิญญาณนะครับ อยู่ในตำแหน่งป้องกัน โจมตีแล้วจะทำให้เป้าหมายติด stun 1 turn damage นะครับ เดี่ยวอยู่ที่ 90 นะครับ ลองดูแล้วกันว่าสถานะป้องกันนะครับ สถานการณ์ตอนนั้นนะครับ ป้องกันดีกว่า หรือโจมตีดีกว่า เราสามารถปรับเปลี่ยนเลือกได้นะครับผม ต่อมาครับFlare Cannon นะครับ ก็จะทำการสร้าง damage ประเภทธาตุ Fairy นะ ถ้ามาเกน่าจิตวิญญาณอยู่ในตำแหน่งโจมตี จะเพิ่มโอกาสติด critical 100% ให้กับ skill เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าอยู่ในตำแหน่งป้องกัน ก่อนโจมตีมาเกน่าจิตวิญญาณจะได้รับเกราะนะครับตาม Max SP 50% เลยนะ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็โจมตีแรงมากเลย 150 นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม ถัดไปนะครับเป็น skill ลึกลับนะครับ ก็แนะนำให้เปิด 8 ช่องให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ยัดกรอบสีทองไปนะครับ กรอบสีทองที่แนะนำนะครับ ก็ให้ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ พวกโลมาตะนะครับ speed up นะครับ โจมตีกายภาพนะครับฮิวเลือด สังเคราะห์แสงเพิ่มความโกรธก็สามารถใส่ได้นะครับสำหรับมาเกน่าจิตวิญญาณเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นถึงเลเวล 90 เนาะมันก็สามารถปลด 12 ช่องได้ด้วยนะครับผม เครื่องประดับเนาะก็ ประดับเนี่ยนะครับก็ให้ใส่เป็นเซตแบบนี้ไปก่อนนะครับ ที่เป็น ประดับกรอบสีทองเนี่ยนะครับ สามารถหาทำได้จากประดับกากๆสีขาวนะ ก็เมื่อเราใส่ครบ 3 เซตเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่ Star Tier อย่างเงี้ยก็ได้ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ก็ได้นะครับไทเช่บูทเนี่ยนะครับหรือจะเป็นไทเช่เมโทรนะครับผมหรือจะเป็นไทเช่ไนเคิลนะครับเมื่อเราสวมใส่เนี่ยนะครับแน่นอนครับเราใส่เข้าไปเนี่ย จะได้เป็นแถวที่1นะครับออฟแถวที่ 1 อยู่แล้ว 4 แถวตรงนี้นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใส่ครบ3ชิ้นจะได้ออฟทั้งล่างอีกเพิ่มแรงโจมตี 18% ทั้งกายภาพและเวทแล้วก็เล่เลือดอีก 12% นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะให้มันเก่งขึ้นแล้วก็ยัดหินโจมตี เนี่ยพวกหินสีๆเงี้ยได้นะครับผมก็สามารถใส่ได้รอบตัวเลยนะครับก็มีทั้งหมดเท่าไหร่กี่แถว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับทั้งหมด 9 ability 9 ช่องนั่นเองนะครับผมก็ทำให้ประดับมันเก่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ย เราสามารถทำประดับที่ดีๆได้นะครับก็ไปทำประดับพวกเซต Supreme ก็ได้นะครับผมก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมเนี่ยประดับที่เป็นเซตขั้นสูงเนี่ยนะครับ ก็จะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยก็จะมีพวกเซต Supreme ที่น่าใช้นะ เนี่ยเซต Thunder เนี่ยก็น่าใช้นะครับโจมตีค่อนข้างดีนะครับผมก็มีหลายเซตมากๆแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับทุกคนจะได้เซต Supreme กันเยอะนะครับผมพวกสาย VIP นะก็สามารถเอามาใส่ได้เช่นกันนะครับแล้วก็อัพให้เต็มที่ไปเลยนะครับผม ตีบวกนะครับก็ให้บวก เป็น 25 นะครับ เพราะว่าเขามีร่าง master นั่นเอง ส่วนของยีนเนี่ยนะครับ ให้อัพยีนให้เต็มนะครับ เพราะว่ามันจะปลดล็อก skill ยีนช่องนี้นะครับ skill ยีนของมาเกน่าจิตวิญญาณเนี่ยใน 3 turn จะได้รับ damage 20% นะครับ หลังจากถูกโจมตีจะเพิ่มถาวร speed 20%ด้วยนะหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดู มาเกน่าจิตวิญญาณที่เป็น ร่าง master กันนะครับผมไหนๆก็เข้ามาดูแล้วดูให้หมดนะครับ อ่ะโอเคร่าง master ครับก็มีสติกเกอร์ขายอยู่ในกิจกรรมปฏิหารเนี่ยที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับโอเคสำหรับมาเกน่าจิตวิญญาณนะครับร่างจะเป็นสีดำๆหน่อย ก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเนาะ นี่ครับก็จะมีในส่วนของ เนี่ยมาเกน่าจิตวิญญาณนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะมีเรื่องการเพิ่ม damage นะครับแล้วก็การลด damage ที่เราได้ buff นะครับที่เราได้รับเนาะแล้วก็เมื่อเริ่มแต่ละ turn buff ของศัตรูจะถูกลบล้างทั้งหมด อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาจากเดิมนะฮะ ในส่วนของท่าโจมตีนะครับSynchronize นะครับผม ก็ skill นี้ก็จะเพิกเฉยผลผู้พิทักษ์วิญญาณนะครับ แล้วก็ชนะท่าความมืดพลังจิตธาตุเหล็กคูณ1นะครับ ปกติมันตีกันไม่เข้าใช่ไหม แล้วก็จิตวิญญาณ master นะครับ อยู่ในสภาวะป้องกัน จะลดความโกรธของศัตรู 50%นะประมาณนี้นะ ถัดไปนะครับผมก็อีก skill หนึ่ง Shift Gear นะครับก็คือเปลี่ยนสถานะนะ แต่ว่าจะมีเรื่องได้รับความโกรธเพิ่มเติม ได้รับเกราะเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ Iron Head เนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของเรื่องทำ damage ติด stun เพิ่มเปอร์เซ็นต์ติด cri อะไรต่างๆ ที่เพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็Fuel Cannon นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็คือที่ผมเห็นนะ เด่นๆเลยนะ ความแรง ultimate 200 คือแรงมาก ตอนแรกมัน 150 ใช่ไหม แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะมีเรื่อง ตีทะลุเกราะป้องกันนะครับ ตีไปวันที่บินอยู่ดำน้ำเจาะดินติด Shadow Force ได้นะครับ ถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็หลักๆ คือข้อดีคือมันจะลบล้าง debuff นะครับ แล้วก็ลบ buff ศัตรูได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill ทุกท่าเนี่ยแรงขึ้นหมดเลยนะครับ โคตรแรงเลยนะครับ สังเกตดูนะ มาเกน่าจิตวิญญาณเป็นตัวที่ตีแรงมากๆนะครับผมโอเค ก็นะครับไปดู skill กันหน่อยไหม เดี๋ยวพาไปออก skill กันนิดนึงนะครับนี่ผมให้ดูมาเกน่าจิตวิญญาณ pure ๆเลยนะครับ อ่ะมาไปดูกันนะครับผม มาเกน่าจิตวิญญาณนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเช็ค skill นิดนึง พลัง 700,000 กว่านะครับ สู้กับไอ้พวกนี้ก็ได้นะครับ ลองดูว่าไหวไหมนะครับผม จัดไปจัดไปให้ดู skill นะครับ การออก skill สวยๆ เดี๋ยวเราจะลด speed ลงนิดนึงนะครับ ให้เป็น speed slow motion นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันที่ท่า Shift Gear นะเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนนี่ครับ ตอนนี้นะครับในส่วนของมาเกน่าจิตวิญญาณเนี่ยเปิดมาเนี่ยมันจะอยู่ในสถานะป้องกันนะครับ เดี๋ยวเราจะกดทีหนึ่ง โอ้โห หมุนติ้วๆโอเคครับ โอเค อยู่ในสถานะโจมตีเห็นไหม โอเค ก็เริ่มมาที่ท่าพลังจิตเลยนะครับ เมื่ออยู่ในสภาวะโจมตีจะเพิกเฉยผลผู้พิทักษ์วิญญาณ อันนี้หรือเปล่า ตูมเห็นไหมทะลุทะลวงนะครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ในสถานะต่อสู้อยู่เรากดอีกทีนึง ปึ้ง แหมเหมือนพวกคาถาเวทมนต์นะ อ่ะตัวเป็นสถานะป้องกันถ้าเกิดว่าเราใช้ skill เดิมนะครับมันจะทำการลดนะครับโจมตีแล้วจะลดความโกรธศัตรูลง 20% อ่ะอย่าดูนะอย่าดูแถบสีเหลืองของเป้าหมายนะครับ ตีกลุ่มปุ้งโอเคประมาณนี้นะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นธาตุป้องกันตลอดเลยแล้วกันนะเอาดู skill นี้บ้างนะครับ skill นี้ครับ เราดูสถานะป้องกันเนี่ยนะครับโจมตีแล้วจะทำให้เป้าหมายติด stun 1 turn ดู stun จริงไหม ตุ่มอุ้ยไม่บาดเจ็บแสดงว่าไอ้นั่นอ๋อเซเลบีเขามี skill ป้องกันตัวเองอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูคนอื่นบ้างนะครับเอาตัวนี้แล้วกัน อ่ะขอดูหน่อย stun ไหม ตึมเฮ้ยโอเคมันได้ buff ของเซเลบีไปอ่ะถ้าไม่ได้ buff ของเซเลบีจะไม่ใช่นะครับโอเคต่อมาเราไปดูในส่วนของ ultimate กันนะครับ ultimate นะฮะก็เป็น damage เดี่ยวนะครับถ้าอยู่ในสภาวะป้องกันเนาะก่อนโจมตีมาก็ได้อยู่นานจะได้รับโล่ 50% จากค่าสูงสุดจัดไป เดี๋ยวผมใช้ skill นี้เราใช้โล่เลยนะครับได้โล่เห็นไหมโล่เด้งเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาอยู่ในสภาวะโจมตีกันบ้างดีกว่านะครับให้ดูสภาวะโจมตีกัน ก็ใช้ shift gear ในการเปลี่ยนนะ อ่ะผมเปลี่ยนธาตุก่อนเปลี่ยนสถานะก่อนนี้ครับกลายเป็นสภาวะโจมตีแล้ว เริ่มมาที่ท่านี้ก่อนเลยท่านี้ก็ จะโจมตีทะลุเกราะป้องกัน ปุ้มโอเคถัดไปปุ๊บเนี่ยนะฮะ ก็มาเริ่มโจมตีกันแบบเต็มๆเลยแล้วกันนะครับ ติดคริ 50% โป้งนะติดคริเป็นกราฟแดงเห็นปะเป็น ability สีแดง โอเคผมจะเพิ่ม speed แล้วรู้สึกว่ามันเริ่มช้าแล้วมา ปุ้งโอเคไหมให้ดู skill slow motion ไปแล้ว ultimate โอเคเป็นสภาวะโจมตีหมดแล้วตอนนี้นะฮะผมให้ดู ability ป้องกันไปแล้วเนาะ มันอยู่กับที่ว่าเราจริงๆมันดีอย่างหนึ่งนะเพราะว่ามันสามารถเลือกได้ว่าเราจะป้องกันหรือโจมตีนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นโจมตีเนี่ยคือตีแรงมากเลยสำหรับมากิน่าจิตวิญญาณผมชอบมากนะฮะ ดูดิเป็นตัวที่พิเศษมากๆนะครับมีลูกเล่นเยอะนะครับดีนะครับดูดิพอเป็นสายโจมตีคือเก่งมากอะถ้าเป็นสายถึกก็คือถึกแล้วก็มี ability ป้องกันต่างๆเห็นปะคือเราสามารถดูได้เลยว่าเราจะอยู่ในสถานะป้องกันหรือสถานะโจมตีขึ้นอยู่กับสถานการณ์ง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผม อย่ามากดใช้ shift gear เล่นๆนะครับคือต้องดูก่อนนะ ว่าเราต้องการ ให้อยู่สถานะแบบไหนนะครับผม เนาะประมาณนี้อ่ะผมเข้า shift gear เหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวรอเขาลงมาก่อนปุ่งอ่ะลงมาเลย จัด ulti ไป อ่ะประมาณนี้อันนี้คือการใช้งานของมาเกียน่านะ นะครับผมก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆในการจัดทีมเนาะ ก็ อยากจะให้จัดทีมเนี่ยให้มันอยู่กับทีม Fairy นะครับผม เพราะว่าทีมเหล็กเนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นนะ ผมว่าทีม Fairy เนี่ยจะทำให้มาเกน่าจิตวิญญาณมันเก่งขึ้น ซึ่ง Fairy ที่ผมแนะนำเนาะให้เราเล่นเป็นทาปูฟินี่นะครับร่าง master เลยผมจะพูดถึง max สุดเลยแล้วกันนะ เพราะว่าน่าจะทำกันได้อยู่ แล้วก็มาเกน่าจิตวิญญาณแหละนะครับที่ทำ master ได้นะครับ Fairy ที่แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเดียนซี่นะครับผม3ตัวนี้กำลังดี ผมว่า 3 ตัวนี้ใช้ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเดนซี่นะ ผมแนะนำให้เป็นกวางทำไมถึงต้องใช้กวางครับ เพราะว่ากวาง ทาปูฟินี่ยืนด้วยกันเนี่ยจะได้ buff 5 turn นะครับ เป็น buff Fairy นะ แล้วก็มากิน่าจิตวิญญาณจะได้รับด้วยอีก 5 turn ก็ถือว่าดีมากๆนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ